โอเคท่าที่2นะครับท่านี้ชื่อท่าเรียกว่า crab นะครับแต่จริงๆแล้วชื่อท่าอย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันบ่งบอกให้เราจำได้ว่าท่านี้เราต้องเต้นอะไรแค่นี้เองนะครับมันเหมือนปูนะอ่ะวิธีง่ายมากครับเริ่มขาขวาครับเปิด เหมือน isolation เราเลยเห็นปะ น่าเหมือนเลยเห็นไหมเปิดขวา เปิดข้างนี้เปิดเห็นไหมยกเปิดหยุด ข้างนี้ครับ เปิดเหมือนกัน แต่ใช้โซนก็เหมือน isolation เราตอนขาเข้าอ่ะตอนขากลับจำได้ปะ ตอนขากลับจำได้ปะ อิ่วอันเดียวกันนะครับทีนี้เปิดนี้แวบ เปิดข้างนี้แวบ ทีนี้ทำพร้อมกันสองข้างแวบ เห็นไหม ฝึกแบบนี้ก่อน8ครั้ง แล้วก็ฝึกอันนี้8ครั้ง โอเคแล้วทำพร้อมกันแวบ แวบทำ8ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เราก็ทำข้างนี้แบบไหนก็ฝึกข้างนี้แบบนั้นเหมือนกันนะครับไป1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหม ก็ไม่ยากแต่ทริคมันมีอยู่ทริคหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแรกๆอ่ะเราจะทำให้มันได้ก็คือ ทุกคนต้องปิด นี่ เป็นเป็ดไว้เพราะว่าเมื่อปิดแล้วขายังไงมันก็ต้อง turn out ออกอยู่ดีถูกไหมแล้วก็ไป ย่อไว้นิดนึงแล้วก็ไป1เห็นไหม2เห็นไหม3ปิดไว้4ถ้าไม่ปิดมันจะงงมากนะ5 6 7 8กลับปิดซ้าย1 2 3 4 5 6 7 8พอเริ่มคล่องแล้วเริ่มปิดเนี่ยแหละครับให้ไปขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายลองดู5 6 7ไป1 2 3 4 5 6ใจจะพกด้วย7 8 up 2 2 3 4 5 6 7 8ปึ้ง เป็นไงฮะบอกแล้วไม่ยากวิธีการฝึกแบบนี้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป1ท่าใช้เวลานานหน่อยอาจจะ1อาทิตย์ หรือ2อาทิตย์บางคนฝึก3ครั้งก็เป็นแล้วนะครับความสามารถหรือความถนัดการ movement แตกต่างกันขอให้โชคดีครับแล้วเราไปเจอกันต่อไปกับท่าที่3ไปครับ